สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ คือคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
เราจะมาลองเจาะลึกกันดูจากเนื้อหาบทเรียนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีของม .หนึ่ง ที่ได้มานะคะ
ครับ
คือหลายคนอาจจะแบบพอนึกถึงเทคโนโลยีก็จะคิดถึงสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์อะไรแบบนั้นไปเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพนั้นก่อน
แต่จริง ๆ มันมีความหมายกว้างกว่านั้นเยอะเลยเนาะ การเข้าใจแก่นแท้ ๆ ของมันนี่สำคัญนะคะ เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลาจริงๆ
อือหือ
เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันให้ชัด ๆ ไปเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีคืออะไรกันแน่
ครับ การเข้าใจพื้นฐานนี่สำคัญมากครับ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่าเทคโนโลยีมันขับเคลื่อนชีวิตเรายังไง ไม่ใช่แค่เรื่องของใหม่ ๆ อย่างเดียว
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม
จากเนื้อหาที่ได้มาเนี่ยขอชี้เลยว่าหัวใจหลักๆ ของเทคโนโลยีก็คือเอ่อสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ สร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการอะไรบางอย่างทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสะดวกขึ้น
อืม ชัดเจนครับ
ลองเทียบง่าย ๆเลยนะคะ อย่างแม่น้ำภูเขาอันนี้คือธรรมชาติสร้าง
ครับ
แต่พวกโทรศัพท์มือถือ โต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้แต่ปากกาที่เราใช้เนี่ย อันนี้คือมนุษย์สร้างขึ้นมา ก็ดูตรงไปตรงมาดีนะคะ
ครับ แต่มันมีความน่าสนใจซ่อนอยู่ตรงที่มาของคำกับความหมายที่ลึกกว่านั้นนิดนึงครับ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือคำว่าเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าไปดูรากศัพท์จริง ๆ มันมาจากภาษาละตินคำว่า texere
เทคเซเร่
ครับ แปลประมาณว่าสร้างหรือสร้างนะครับ แล้วก็มีจากภาษากรีกอีกคำเทคโนโลยีอันนี้จะหมายถึงการกระทำอย่างมีระบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีคนชื่อเจคอบบิกโล เขาเอาคำนี้มาใช้แบบจริง ๆ จังๆ ครั้งแรกเลยก็ช่วงปี พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นู่นน่ะ
ครับ
นานเหมือนกันนะครับ
ครับ ตอนนั้นเขาใช้อธิบายเรื่องการเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ ทีนี้พอเรามาดูนิยามจากหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะพจนานุกรมไทยเราเอง หรือหน่วยงานต่างประเทศอย่าง ไอ ที อี อี เอ
ครับ ใจความหลักๆ มันจะคล้ายกันหมดเลย คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้น เพื่อแก้ปัญหา สนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานครับ
อืม
มันจะเน้นไปที่จุดประสงค์ของการสร้างมากกว่าตัวสิ่งของอย่างเดียวครับ
การเน้นที่วัตถุประสงค์นี้น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างในเอกสารที่ได้มา เขายกตัวอย่างปากกาหมึกซึม
อ๋อครับ ของ Waterman
ใช่ค่ะ Louis Edson Waterman ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดสี่ นู่นเลย อันนั้นคือชัดเลยว่าสร้างมาแก้ปัญหาปากกาหมึกมันรั่วมันซึม
ใช่ครับทำให้เขียนได้ดีขึ้น
ใช่ให้ไม่เขียนดีขึ้นสะดวกขึ้น แสดงว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้แบบ เกิดมาแล้วจบ มันมีการพัฒนามีการต่อยอดไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และตัวอย่างปากกานี้ดีมากเลย มันช่วยย้ำความเข้าใจที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่ง คือเทคโนโลยีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือของไฮเทคอย่างเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
ในเนื้อหาที่เราดูกันนี่ เขาแบ่งรูปแบบเทคโนโลยีไว้ชัดเจนดีครับ มี สาม ประเภท
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือผลิตภัณฑ์ product อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือเป็นของเป็นชิ้น ๆ ที่จับต้องได้
อย่างปากกา แก้วน้ำ โต๊ะ
ใช่ครับ หรือเครื่องอ่านอีบุ๊กอะไรแบบนั้น สอง คือ กระบวนการ process อันนี้เป็นพวกขั้นตอนวิธีการหรือระบบการทำงาน
เช่นอะไรได้บ้างคะกระบวนการ
ก็อย่างเช่น กระบวนการผลิตน้ำตาลในโรงงาน หรือกระบวนการบำบัดน้ำเสียในชุมชน อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คนมักจะลืมนึกไป ว่ามันก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกัน
อ๋อ จริงด้วยค่ะ มันเป็นวิธีการเนาะ
ครับผม แล้วก็ประเภทที่ สาม คือผลิตภัณฑ์และกระบวนการ product and process อันนี้คือแบบผสมผสานกัน
ผสมกันยังไงคะ
ก็อย่างเช่น เครื่องจักรต่างๆ ในโรงงานผลิต มันเป็นทั้งตัวผลิตภัณฑ์คือเครื่องจักรเอง แล้วก็มีกระบวนการทำงานของมันอยู่ข้างใน
อืม
หรือตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยก็คือพวกสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กเนี่ยแหละครับ มันเป็นทั้งตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจับต้องได้ แล้วก็มีกระบวนการทำงานภายในที่ซับซ้อนมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันทำงานร่วมกัน ทั้งตัวของและวิธีที่มันทำงาน
ๆ ใช่ครับ การเข้าใจแบบนี้มันช่วยให้เรามองเห็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี ในมุมที่มันกว้างขึ้นเยอะเลยครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ งั้นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นปากกาหมึกซึม เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนู้น หรือสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันทุกวันนี้
ครับ
ถึงมันจะดูต่างกันมาก ๆ เลย แต่จริง ๆ แล้วมันก็มีจุดร่วมเดียวกันคือ มันเกิดจากมนุษย์พยายามจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง หรือตอบสนองความต้องการณตอนนั้น
ถูกต้องครับ
ด้วยการสร้างอะไรขึ้นมา ไม่ได้จำกัดเลยว่าต้องใช้ไฟฟ้าต้องซับซ้อนเท่านั้น
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานมันยังเหมือนเดิมเลยครับ ถึงแม้ว่ารูปแบบความซับซ้อนมันจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยก็ตาม
งั้นถ้าจะสรุปแก่นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยโดยเนื้อแท้แล้ว มันก็คือผลผลิตจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เรานี่เอง
ครับผม
เพื่อแก้ปัญหาหรือทำให้ชีวิตมันดีขึ้น ง่ายขึ้น และมันก็มีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด
ครับ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่รูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่เราจับต้องได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพวกกระบวนการหรือวิธีการต่างๆ หรือทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันด้วย
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย
ค่ะ
ทีนี้เอ่อ อยากจะชวนคิดต่อนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
ในเมื่อเทคโนโลยีมันเกิดจากความต้องการ แล้วก็การแก้ปัญหาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองมองไปรอบๆ ตัวเราดูตอนนี้สิครับ ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน หรือความต้องการบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่า เออ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ได้นะ
อืม นึกออกเลยค่ะ
ไอ้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ บางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ในอนาคต
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูเล่นๆนะครับ